ป๊าดประตูเงินประตูทองจะได้ขึ้นหลายคักแท้
เดี๋ยวรอเดือน
ไปยิ้มไปนะครับ โอเคผู้ใหญ่ข้างหลังแล้วอย่าอย่าลืมชะเง้อดูด้วยนะชะเง้อดูแหวนหน่อยแหวนจริงเปล่าโอเค อ่าโอเคนะครับเอามองตากันหน่อยมองตากันหน่อยบ่าวสาวมองตากันหน่อยอ่าโอเค โอเค คุณคุณคุณอันโน้มตัวไปหาโน้มตัวไปหาคุณโตคุณโตกันแกล้งหอมหน้าผากคุณอันหน่อยหนึ่งสองไปอืมอ่ะบอก
แม็กนี้ไปแม็กนี้
อาจารย์อาจารย์โอเคครับโอเคเรียบร้อยครับ ไปเรื่อยๆเลย ดีครับ โอเคผู้ใหญ่ข้างหลังปรบมือหน่อยได้ไหมปรบมือหน่อยอ่าโอเค โอเค มองตากันบ่าวสาวมองตากันโอเคผู้ใหญ่ข้างหลังลองมองที่บ่าวสาวหน่อยลองแก้มมองที่บ่าวสาวอ่า โอเค
มองจริงๆเลยไม่ต้องแกล้ง
อ่าโอเค โอเคหลายๆไปหลายๆไปนะครับเดี๋ยวติด ไปก่อน อ่าหลายๆไปนะเดี๋ยวขอจับจับมือกันไว้ก่อนครับบ่าวสาวเหมือนตอนสูงๆกันโอเคมองตากันไว้ก่อนนะครับผมหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามตอนนี้ทุกคนมองมาที่กล้องผมนะทุกคนเลยนะครับมองมาที่กล้องผมบ่าวสาวด้วยนะครับจับแหวนกันไว้ก่อนเอียงแหวนมาหาผมนิดนึงแล้วเดี๋ยวผู้ใหญ่ทุกท่านมองที่กล้องนี้นะครับผมขอรอยยิ้มทุกท่านเลยนะหนึ่งสองสาม ขออีกครั้งหนึ่งนะครับหนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
แม็กนี้ไปแม็กนี้
อาจารย์อาจารย์โอเคครับโอเคเรียบร้อยครับ
คนโตเนี่ยแสนสอง ใช่